อ่าวันนี้นะครับโน้ตบุ๊ก ของผมนะครับ เอช พี ตัว Ryzen นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ พอจะมาใช้ก็เจออาการนี้เลยนะครับ กระพริบสามกระพริบสอง สามช้าสองเร็ว นะเปิดไม่ติดนะครับ แต่พัดลมทำงานนะ เดี๋ยวจะ มาลองแก้ดูที่ว่าจะทำได้ไหมนะครับ อ่าตอนนี้ติดแล้วนะครับ โอ้ย ภายใน นะครับติดแล้ว นึกว่าจะเจ๊งซะแล้ว เดี๋ยวรอประกอบครับอ่าเรียบร้อยครับ ตอนนี้ ประกอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ก็มาเช็คนู่นนี่นั่นนะครับ ตาม ความปกติของเครื่องว่าจะต้องอะไรยังไงไหมเพราะอยู่ๆมันก็เปิดไม่ติดนะครับ <laughs> เออ น่าจะไม่มีอะไรน่าจะใช้ได้นะครับ ตอนนี้